องอาจแอร์บัสสวัสดีครับ สวัสดีคลิปแรกของปีฮะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ฮะผมได้มีโอกาสมา ที่บรบือ วันนี้ขอแนะนำ นิวมารุฒทัวร์ครับ กับ คันนี้ฮะ ปรับปรุงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้ายด้านข้าง แล้วก็ทำสีใหม่ทั้งคันครับ เรามาดูด้านท้ายก่อนเลยฮะ กับคันนี้ฮะปรุงแต่งโดยนิวมารุฒ ทัวร์บรบือฮะ บรบือเชียงกง ท้ายสวยๆฮะ กับถ้อยเสีย แฝดละ อ่าแฝดสาม คู่หนึ่งอ่า ก็เป็นหกท่อ กับ ท้ายสไตล์ดุดันฮะ เพื่อให้ทันเหตุการณ์ เพื่อให้กับสมดุลกับยุคกับสมัยฮะสำหรับรถนำเที่ยว เราต้องทำให้ใหม่ให้ดูดีอยู่ตลอดฮะ ให้ดูโฉมภายนอกง่ายๆครับ ก็คือคันนี้ปรับปรุงทำสีใหม่ทั้งคันทำ หน้าท้ายใหม่แล้วก็ด้านข้างตรงซุ้มล้อฮะ ทำออกมานิดนึงเพื่อความสวยงาม ดู ดุดัน ให้มันเหมาะสมกับรูปด้านข้างครับไอรอนแมน เป็นสไตล์การแต่งรถของนิวมารุฒทัวร์ลือยามนามบรบือครับพระเอกแห่ง อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ดูที่ท้ายแล้วแล้วเรามาดูที่ด้านหน้ากันฮะ สุดยอดมากครับทรงนี้ฮะ สวยดุดันฮะ สวยงามมากครับเปิดข้างในนะตู้ ข้างในไม่ได้ทำอะไรมากมายฮะ ก็ปรุงแต่ง นิดหน่อยเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ตรงประตู ทุกวันนี้เน้นเครื่องเสียงกันตรงประตูแล้วครับ จะได้สนุกกันด้านข้างได้ ไม่ว่าจะเป็นประตูกลางหรือประตูหน้าฮะ กับ เสียงแซกสี่ดอกเสียงกลาง หกนิ้วห้าดอก นี่ฮะคือด้านประตูหน้าฮะ แล้วทางขึ้นฮะ สีสันลายกระเบื้องสดใส ครับ คือรถเพิ่งวิ่งมาจอดฮะเสริมสายฮะ ผมจะให้ดู คอนโซลด้านหน้าคันนี้เป็น ฮีโน่ฮะ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในรูปแบบนี้ เนี่ยฮะ คอนโซลพวงมาลัยพวงมาลัย ครับผม ไป ไปดูข้างข้างบนกัน สีสันด้านบนฮะจะค่อนข้าง โทนสีสัน แจ่มฮะ ทำเบาะใหม่อะไรใหม่เรียบร้อย แผงทรงแผงซาวใหม่เรียบร้อยฮะก็คือ อย่างที่บอกฮะ รถบัสเมืองไทย ต้องสวยต้องดูดีอยู่ตลอดตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ทันกับการบริการเพื่อให้ถูกใจลูกค้า ครับผม มองจากด้านหลังไปด้านหน้าฮะก็สีสันสดใสฮะ ก็คือ ใช้เวลาทำก็ประมาณสัก ห้าหก เดือนแหละนะครับในการปรุงแต่ง โดยการทำรถ ตกแต่งรถ ก็คือ ทำรถใหม่ ทำสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยวงการรถบัสเราก็จะนิยม ทำกันก็คือ หมดเดือนเมษา พฤษภา มิถุนาอย่างเงี้ยเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วก็เอาไปทำ เช็ค ทุกสิ่งทุกอย่างทำตัวถังใหม่สีใหม่ภายในใหม่เครื่องเสียงใหม่ แอร์ใหม่เช็คช่วงล่างใหม่ ให้ทันเดือนตุลาฮะ สามสี่เดือนนี้ ก็คือถ้าเป็นอู่ที่ใหญ่ๆก็จะทำได้เร็วมาก ก็จะพร้อมและก็ทันกับการให้บริการในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็ยาว ช่วงหลังปีใหม่จะเป็นช่วงที่งานเยอะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของ ผู้โดยสาร แล้วคนที่จะเช่าเหมารถฮะ ไม่ว่ารถสามศูนย์เจ้าเจ้าไหนใน ทั่วประเทศไทยทุกๆเจ้าก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข และบริการให้ดีที่สุดกับคำว่ารถ บริการท่องเที่ยว ครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างฮะ คือคันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ ปรับปรุงในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่ไม่ได้ทำใหม่ มากมายอะไรมาก ก็มีหุ้มเบาะแล้วก็เก็บภายในนิดหน่อยในระดับที่ว่าง่ายๆ หมดงบประมาณไม่เท่าไหร่ครับ นี่แหละครับคือ รูปแบบและก็วงการรถบัสไทย เก่าก็ปรุงแต่งใหม่ ใหม่ก็ทำให้ใหม่ยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ว่าจ้าง ขอบคุณมากมาย ขอบคุณนิวมารุฒทัวร์ที่ให้ถ่ายทำครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับ สำหรับงาน handmade งานประกอบรถบัส เมืองไทยไม่ธรรมดาครับ ขอบอกขอบคุณมากมายครับ